สบายดีเนาะสบายดีเนาะสบายดียง่แรงเนาะสบายดีเนาะอ่ามื่อนี้น้ำสมเองเนาะอ่าแต่ว่าบรมนพักของน้ำสมไปหาหนอนเมลแล้วเราจะไปหาเนาะอาจะอยู่ดานเนาะอ่าตัวสีแดงแดงเขาเจอเอ็นว่าพักกูแดงเนาะนี่เนาะพักกูแดงเนาะพักกูแดงอันนี้มันจะเป็นเครือเนาะเป็นเครือแล้วมันก็เท่าขึ้นอ่ากบใหม่ แต่ว่าแสแปเนาะแสแปเนาะเขาจระเอินว่าผักกุดแดงเนาะอ่าบางบางบานกะจะมีเนาะแต่ว่าบางบานกะเม็นเม็นมุมมีเนาะข้าเาซุปก็ได้เนาะผักกุดเนี่ยข้าซุปก็ได้์เรียกว่าข้าหลวกกินกระปุลเนาะหลวกกินกระปุลตัวเส้นสีใหญ่ๆนี่เป็นผักหวานเนาะนี่เป็นขาเจ้าเอินว่าผักหวานดองเนาะ ผักวานดงรสชาติของมันจะหวานเขาจะใช้ซุปหรือว่าลวกกินกับปุลหรือว่าแกงเนาะแกงใส่ปลาใส่ย,ยังกระไดปลาแหงกระไดเนาะแล้วแต่ขึ้นกับผู้มักเนาะอันนี้แม่นผักวานดงเนาะผักวานดงอันมันจะมีหยอดที่ว่าใหญ่แล้วก็น้อยเนาะแต่นี่ยังอ่ะใบใหญ่ปันไดเน,น,นาะหยอดใหญ่กว่านี้ก็มีเน,นาะจะ ซ้ำนิวโปคนละความใหญ่ของมันเนาะประสาทของมันจะหวานบางคนผูที่ว่ามักเขาก็ว่าแสบเนาะอันนี้เมนพักที่ว่าเฮาอยูบ่บนหนกของหน้าก็จะกินแบบนี้แล้วเนาะกินพักกินมีไปส่วนนี้แห้งบดเลยไปใส้เนาะพักนี้ซีซ่องกะจะเหียนเนาะกินแต่พักเนาะอันนี้เมนพักหวานเนาะผูที่มักเขาก็จะว่าแสบเนาะผัวบว่ามักกะบ,บ่แสบ แตระวังยอดยอดใหญ่กับยอดหน่อยเนาะยอดใหญ่ยอดใหญ่จะบวชเสบโถ่หยดหน่อยเนาะยอดหน่อยมันจะเสบครัวยอดใหญ่นี่บวชคอยเสบปันไหนแล้วน้ำส้มก็จะอาซุปอาซุปผักกูดแดงเนาะวันนี้เนาะอาหารแรงอยู่บนาห์ของนาอาหารของเฮากันจะประมาณนี้แหละเนาะอาซุปผักมีซีซองไป บมมียังกินยังแรงๆกะนนะประมาณนี้เนาะถ้าผู้ใได้เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อำส่เนาะว่าน้ำส้มเองก็นดนนนเนาะได้มาอัดคลิปเท่านึงเพราะว่าส่วนนี้บอบ่คอยมีเวลาเนาะนเบียกจะไล่เนาะแล้วก็ปอดซานผิดนอะนี่เป็นพักธรรมศาสตร์นาะที่ห้องเก็บมาแต่ปลาเนาะเก็บมาแต่ปลา อาปลากระสุนไลจะไปเก็บยู่พูนเนาะเพราะว่าเป็นดานเนาะดานที่เขาเจ้าขึ้นไปท่องเที่ยวอยังนี่ลนนนี่แหะเพราะว่าอาหารแรกของเฮาไม่ดีแม่นซุปผักเนาะอาหารเด็ดๆของบ้านนอกของหน้าเฮานี่แหละ,ะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไ like, ลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นันสินเด้อ